ยัดไป ยัดไป
ฮะ
ยัดปากก่อนเถอะ
เราสู่ชีวิตจริงเด้นี่ หน้าทำทุกภาค ภาคเหนือภาคใต้แล้ววะทำเบิด น้ำท่วม น้ำท่วมหน้าแล้วเขาเปื่อยเบิดเลยเลยเสียมใหม่ ได้เสียมใหม่สูบน้ำออกนั่น โอ้ยว่าเสียงว่าฝนตกคัก
ถ้าผมมันทำยา ลุกรอตัวแบบรวมรวด ตายที่ใจพวก
คือมาหาคนมาช่วยดำหนึ่ง
โอ้ดำเย็นไปเสียดอกปกติแบบว่าดำแบบนี้แต่ว่ามัน เต็ม ผมเขาวาน ไปเลยเนี่ย
หาคนมาช่วยได้ไหม ทำคนเดียวมัน
หาไปแล้ว
<laughs> เราว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเราว่า สบายใจแม่นบ่ อยากหาอยู่แต่ว่าเขาก็บ่มีใครอยากมาอยู่นำเพียงว่า ลำบากว่าเด้อ
ของอะไรเอาตัวบนหลอด
เออ แต่ว่าแต่เจ้าของก็จะเอาตัวบ่รอดแล้วว่า อ้าวคนเรามันก็ต้องธรรมดาแหล้วเนาะคนมันไม่ถือกัดไม่เท่ากัน คนรวยก็รวย ยังคน บ่รวยก็ หลาย นะสู้ไปชีวิตไปอย่างนั้น พอซ้ำถึงปีถึงเดือนถึง วันถึงเวลา
ความตาย
อ่าต่างคนต่าง มา บุญกุศลมันไม่เท่ากัน การสั่ง มาไม่เท่ากันเพราะนั้นต้นทุนชีวิตมันไม่คือกัน อ่าเลยต้อง นี่แหละ หาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านนอกบ้านนาเรา ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด สักวันหนึ่งดอกนะว่าเสียงว่า สักวันไหนบุ